สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนะครับ นักเรียนทราบไหมว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยส่วนสูงอยู่ตรงไหน อ่าและ อ่าตรงไหนที่เรียกว่าส่วนสูง เออ นะครับเขาบอกว่าส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมคือเส้นที่ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐาน หรือมาตั้งฉากกับแนวของฐาน นะครับเดี๋ยวครูปองจะเขียนและอธิบายนักเรียนว่า ส่วนใดที่เรียกว่าส่วนสูงนะครับมาดูกันนะครับ ครูจะมีรูปสามเหลี่ยมอยู่หนึ่งรูป นะครับ อ่า นะครับแล้วครูเขียนชื่อ รูปสามเหลี่ยมก็คือ M O N อย่างนี้ นะครับส่วนสูงก็คือเส้นที่ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐานนะครับถ้าครูกำหนดตรงนี้เป็นฐาน ตรงนี้คือฐานนะครับส่วนสูงก็คือเส้นที่ลากจากจุดนี้ มุมยอดมาตั้งฉากกับฐาน อันนี้เรียกว่าฐานแล้วถ้าเรากำหนดชื่อไปเป็น เป็น K แบบนี้ นะครับ อันนี้เรียกว่าส่วนสูงเพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมนี้เรียกว่าสามเหลี่ยม อะไรครับ M O N โดยมี โดยมี มุม M เป็น มุม ยอดนะครับมี ส่วนเส้นตรง โอ เอ็น เป็น ฐาน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเรียกว่าส่วนสูงและความยาวของส่วนสูงนี้เราจะเรียกว่าความสูงครับเพราะฉะนั้น ส่วนสูงคือ ส่วนสูงคือ เส้นไหนครับเส้น เอ็ม เค ครับ อันนี้เรียกว่าส่วนสูง นะครับลองมาดูรูปอื่นๆบ้างนะครับว่าส่วนสูงคือตรงไหน รูปนี้ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมนี้ สามเหลี่ยมนี้ ตรงไหนที่เรียกว่าส่วนสูงนั่นเองครับ อ่า ตรงนี้มองยากนะถ้าครูกำหนดตรงนี้เป็นฐาน อ่าครูเขียนชื่อหน่อยเป็น เอ่อ อะไรดี น มว อ่าถ้าครูกำหนด มว เป็นฐาน นะครับแล้วก็มี มุม มุมไหนครับ มุมนอเป็นมุมยอด นะครับ ส่วนสูงก็คือเส้นที่ทำไมครับจำได้ไหม ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐานในที่นี้โอ้โหมันยากมันตั้งฉากไม่ได้เราก็ทำไมครับ ลากแนวของฐานออกไปครับยื่นออกไปแบบนี้ นี่เรียกว่าแนวของฐานครูจะเขียนไว้นี่คือแนว ของ ฐาน นี่คือแนวของฐานเพราะนั้นถ้าเราลาก เส้นมาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐานอันนี้จะเรียกว่าส่วนสูงดังนั้น ตรงนี้ถ้าครูเขียนว่า ลอลิง นะครับเพราะฉะนั้นส่วนสูงก็คืออะไรครับ นอ ลอ เราจะเรียกว่าส่วน สูง อ่า อันนี้นะคือส่วนสูงนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้านักเรียนไปเห็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ อ่าเป็นสามเหลี่ยมอะไรนั่นเองครับ เดี๋ยวครูเขียนก่อน นี่เรียกว่าสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยมมุมฉากครับถ้าครูกำหนด A B C เอาง่ายๆง่ายๆสามเหลี่ยม A B C นะครับ มี ถ้าครูกำหนดตรงนี้เป็นฐาน นะครับถ้า บี ซี เป็นฐาน ฐานคือ บี ซี ส่วนสูงก็คือตรงไหนครับเส้นที่ลากจากมุมยอดตรงนี้ฐานตรงนี้คือมุมยอดเส้นที่ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานก็คืออันนี้นะครับถ้ากำหนด บี ซี เป็นฐาน เอ บี ก็ต้องเป็นอะไรครับส่วน ส่วนสูงก็คือ A B นะครับ มุมยอดก็คืออะไรครับ มุมยอดก็คือมุม A อ่านักเรียนเข้าใจไหม นะครับกลับกันถ้าครูกำหนดตรงนี้เป็นฐาน เอ บี เป็นฐาน มุมยอดก็คือมุมนี้ เพราะนั้นส่วนสูงก็คือครับ บี ซี นะครับแต่ แต่ถ้านักเรียนกำหนดตรงนี้เป็นฐานตรงนี้เป็นฐาน เอ บี เป็นฐานไอ้โทษนะครับ เอ ซี เป็นฐาน นะครับส่วนสูงจะอยู่ตรงไหน อ่าใช้เส้นนี้ไหมหรือใช้เส้นนี้ไหม อ่าจำได้ไหมครับว่าถ้าเรากำหนดตรงนี้เป็นฐาน มุมตรงข้ามก็ต้องเป็นมุมยอด ส่วนสูงก็ต้องอะไรครับลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานแบบนี้เพราะฉะนั้นส่วนสูงก็คืออะไรครับถ้าตรงนี้เป็น D ส่วนสูงก็ต้องเป็นอะไรครับ ส่วนสูงก็ต้องเป็นเส้นนี้ครับ ก็คืออะไรครับ B โทษโทษโทษนะครับนี่คือส่วนสูงก็ต้องเป็นอะไรครับ B D ครับ อ่าอันนี้คือ ลักษณะของส่วนสูงใน รูปสามเหลี่ยมต่างๆนะครับนักเรียนจะพบเจอรูปสามเหลี่ยมหลายลักษณะนักเรียนต้องหาให้เจอตรงไหนคือส่วนสูงมันมีความสำคัญครับในเรื่องต่อไปที่เราจะได้เรียนกัน แล้วเดี๋ยวมาพบกันนะครับวันนี้ครูปองไปก่อนสวัสดีครับ